โอเค สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับเกม Devil May Cry 5 เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูโหมดใหม่ที่อัปเดตมาตอนบ่าย2โมงที่ผ่านมานะครับ คือโหมด Bloody Palace นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกโหมดนึงครับที่เคยออกมาในภาคที่ 4 แล้วก็ภาคที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ให้เรานั้นเล่นในส่วนของตัวละครทั้ง 3 ตัวละครในการสามารถเลือกได้เลยนะครับเบื้องต้นก็คือให้เรานั้นเล่น จนกว่าเราจะตายนะครับ เป็นการเล่นแบบฉากต่อฉากไปเรื่อยๆนะครับ โดยเราจะดูที่ว่าเราจะสามารถเอาชนะศัตรูที่อยู่ตรงหน้าได้ขนาดไหนนั่นเองนะครับผม ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ผมขออนุญาตเล่นเป็นตัวละครอย่างดันเต้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงในส่วนของตัว skill อัปเกรดต่างๆ ก็สามารถที่จะเซตค่าก่อนที่จะไปลุยได้เลยนะครับผมก็เราจะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเบื้องต้นเราต้องเซตค่าปุ่มที่เราต้องการก่อนนะผมบอกตรงเลยว่าผม ไม่ได้เล่นเก่งนะครับยอมรับเลยนะครับ ก็พอได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำ combo ได้ร้อนแรง แบบว่าจะโชว์จัดเต็มอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็เอาแบบว่าเป็น เกมเพลย์เพื่อได้ดูกันว่ารูปแบบของเกมมันจะเป็นในรูปแบบไหนดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับผมก็มาแล้วครับ ได้เลยจัดไป มา นี่แน่โอเคผมใช้ดาบสปาร์ด้านะสวยงาม โอเคฟันแบบสามเหลี่ยมง่ายๆ <laughs> อาจจะไม่ได้นั่นมากครับเบื้องต้นก็คือเราจะผ่าน stage ที่ 1 ไป แล้วเราจะมีเวลาที่จำกัดในการเล่นนะครับ เราเล่นฉากนี้จบปุ๊บ เราจะต้องเล่นฉากถัดไปทันทีนะครับ โดยเวลาก็จะนับถอยหลังเราไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในจังหวะนี้นะครับ เราก็จะต้องทำการจัดการศัตรูด้วยความเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่โดน damage เนี่ย มันจะมีเหมือนกับเป็นโบนัสเพิ่มให้กับเราด้วยนะครับรวมไปถึงถ้าเราเล่น stage ในแต่ละฉากเนี่ยถ้าเวลามันเร็วกว่าที่เขากำหนดไว้ก็จะได้โบนัสเพิ่มไปอีกนะครับ แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้เก็บ Red Orb ได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเค ตัวละครดันเต้นี่ถ้าเราชนะนะฮะมันเหมือนกับว่าจะมีเหมือนกับเลือดให้นะครับ โอเค ผมก็เล่นเป็นอยู่แค่ไอ้กระบองไง <laughs> ถึงมันจะมั่ว combo หน่อยก็ตามนะครับ โอเค แล้วเข้าไปเสียงประกอบเพลงมันคุ้นๆนะไอตัว sound effect มา จัดไป นี่แน่ มาเลย มาต่อยต่อยต่อย มา ต่อย โอเคเรียบร้อยครับ โอเคเราก็ได้ record ใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าเราเล่นตาถัดไปมันก็จะมีบอก new record เราด้วยว่าตาหน้าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะโอเคเราจะอีกกันไกลครับ ช้าๆต่อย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  อาวุธบารักนี่สุดยอดเลยนะ มา ต่อยต่อยเตะเตะนะฮะ Dragon Punch มา โอ้โหโดนไปครับช็อตนี้ Trickster มา ต่อย ต่อย ต้องต่อยไปที่หน้ามันอะ โอเคถ้าต่อยหน้าปุ๊บตายเลยนี่เห็นไหมครับถ้าเราเวลาเกินกว่ามันจะลดคะแนนไปด้วยนะครับ ก็ต้องทำให้เร็วกว่าที่เขาต้องกำหนดไว้นะ โอ้โหโดนไปหนึ่งช็อตครับมา สู้ยากครับวันนี้เดี๋ยวก่อนใจเย็น เออก่อแตกไปเลย โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเปลี่ยนไว้ก่อน เริ่มไม่ถูกเลยทีเดียว นี่แน่ มาน้ำแข็ง สายฟ้าต่อ นี่แน่ โอ้โหอาโจโชมา มาสายฟ้า ฟาดโอ้โหโดนไปอีกช็อตหนึ่งครับยิง ยิงเมื่อกี้มันหลบไม่ได้จริงครับมันกดวงกลมไม่ได้ เพราะว่าเรากดใช้ ไอ้นี่อยู่นะ ซออยู่ เดี๋ยวเราใช้ Trickster ดีกว่าครับเดี๋ยวลองแปลงร่างดู มาก่อแตกสิมึง มา โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยไปนะฮะ เราไปฉากต่อไปเลยดีกว่านะครับ โอเค ไอตัวนี้ลอยได้ครับ ต้องให้มันล้มก่อนนะ โอเค มาไฟฟ้า ตีมา จุ๊บจุ๊บ นี่แน่สวยงาม <laughs> โมซัว โมคอมโบมาก เลือกไม่ถูกแล้วครับใช้อะไร เขาบอกว่าถ้าเล่นอันตันเต้นี่เหมือนเล่นแบบเกียร์กระปุกขับเหมือนขับรถเกียร์กระปุกนะ <laughs> เล่นเนโรเหมือนเกียร์ออโต้นะครับ เล่นวีเหมือน เกียร์อัตโนมัตินะครับ <laughs> ไม่เกียร์อัตโนมัตินี่แบบว่า รถอัตโนมัตินะครับ ดันเต้นี่เกียร์กระปุกมาเลย จัดไป โอเค แล้วเราจะไปลุยกันต่อนะครับ มายิงมึงก่อนเลยนะหนึ่ง มายิงก่อนนะหนึ่งมาต่อยโอ้โหเอาไม่อยู่ครับ ยิงก่อนได้เปรียบครับต่อยต่อยโอ้มาเดี๋ยว มาดิครับโอ้โหกระเด็นเลยไม่น่าไปท้ามัน มา ลอยสิลอยยังลอย ลอย มาไฟฟ้า มาตี ตีมา มา โอ้มา ยิง มึงเจอควงไม่โดน เปลี่ยนฝั่งก่อนจัดการนี่ก่อนมันนอนอยู่ครับมันใช้หางฟันได้ด้วย ไม่ต้องห่วงครับ ความโมโซนี่ต้องให้ผมเลย จังหวะนี้ โชว์มา โอเค มาสวยงาม ไปถัดไปครับผมจะดูซิว่าผมจะรอดหรือเปล่านะแต่รอดได้สักกี่น้ำเชียว โอเคโอ้ต้นไม้โง่ครับ ต้นไม้น่าโง่นะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ ค่อนข้างตื่นเต้นเลยนะฮะพูดถึง มา เจ้าโปรมดทั้งหลายนะ มาโอ้โหมดยักษ์ ผมเกลียดมันมากเลย ตัวละครที่ป่วนมาก มาเจอพลังช็อตเข้าไปครับ มา ไม่โดนเลย ยังไงดี มา โอ้มันก็ฮิวให้เพื่อนเว้ยมามึงฮิวเหรอ ฮิวเก่งเหรอฮะ มาเลย ฟัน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  ฟัน ฟันฟันโอ้โหหลบได้ มาหมดตัวแล้วเหลือแต่มึงนี่แหละ เอามึงก่อนเลยตายซะ เนี่ยครับก็ได้เงินมา10,000แล้วนะครับเล่นไปเล่นมาเห็นไหม ได้เดโอมา10,000นะครับ หลบได้ มา ช่าโอ้โหหลบได้ยิง โอ้โหโดนฟันจนได้ครับ มา โอ้โหหลายช็อตเหลือเกินครับจังหวะนี้ ลีลาเป็นเลิศครับ แต่ไม่โดนสักอันเลย <laughs> มา อะชูมาตี ตีโอ้โหจบด้วยฟาดนะครับ โอเคนี่มีปลดล็อกด้วยครับ ปลดล็อกแบบว่าฉากที่10นะได้อีก 5,000 เลยนะฮะ โอ้ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนี่ก็ ฟาร์มได้เยอะเหมือนกันนะครับโอ้ย3ตัวนี้โคตรเกลียด นะครับโอ้โหกระเด็นไป1ช็อต ผมชาร์จแบตไว้ก่อนมาตี ผมไม่แน่ใจว่ามันโอ้โห มา อย่าเพิ่งลุกโอ้โหมันลุกแล้วมาโอ้โหมันมีอีกตัวหนึ่ง ยิงมาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลยโอ้โหกูล้อเล่นกูล้อเล่นโอ้โห มามึงเจอแยบ แยบแยบแยบ แยบโอ้โหทีนี้คอมโบได้ครับแต่คอมโบไม่เป็น <laughs> วันนี้โอ้โห มา มา หลบได้ ตรงนี้มันคอมโบไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร มันอยู่รวมกันนะฮะ โอเค อุ้ยเสียงใครวะ มาแล้ว โอเคพร้อมบวกโอ้โห โอ้โห มาต่อย กระทืบ มา โอ้ดูเคน มึงหยุดเลยตรงนั้นแหละ ขอต่อยยับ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  โชดิวเคนมึง โอ้โหหลบได้มึงต่อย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 เรียบร้อยครับ ไปอย่างรวดเร็วฮะตอนนี้ โอเค มา คาวอรี่แองเจโร่ครับ มา โอเคต่อย มึงลุกไม่ขึ้นละสิลุกไม่ขึ้นละสิลุกไม่ขึ้นละสิ ลุกไม่ขึ้นละสิลุกขึ้นไม่ขึ้นสิมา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  มึงจบด้วยมอไซค์ จบด้วยมอเตอร์ไซค์ไม่จบเว้ยเฮ้ย ไม่จบเว้ยเฮ้ย โอ้โหมันมีของขึ้น เฮ้ยโอ้โหหลบได้ โอ้โหโอ้โหมันมีสวน มันมีสวน โอ้โหไม่โดน นี่แน่มึง โอเค เวลามันเกินไหมครับก็จะหักไปอีก13วินะฮะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย มา ตีตี ควงฟันตีมา ต้องไปหามันนะตัวเนี้ย มา มันหลบอีกแล้วครับ ฟัน ฟันตี กระทืบโอเคเรียบร้อยครับ จัดไปครับต่อไป ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับน่าจะได้ประมาณสัก 15-16 stage ก็พอแล้วนะฮะโอ้นี่15 stage แล้วครับเนี่ย โอเคไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคไอเคมึง ไอเคมึงนี่เจอพลังต่อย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  งงสิมึงกูอยู่ไหน งงสินะ งงอยู่สินะ โหหนังหนาเหลือเกินนะ โอเคเรียบร้อยครับ ผมจะรอดหรือเปล่านะดูท่าทาง มา ต่อย จัดไปครับ มา ต่อยต่อย โอเค ต่อยกระทืบ ดันเต้นี่ครับล้มปุ๊บนี่ซ้ำกระดุยเลยฮะ มา โอเค บางทีก็ต้องเช็ค damage นะ โอเคเราเจอบอสใหญ่ไหมเนี่ย อ๋ออย่างนะครับอีมือ2ตัวนี้ฮะเกลียดมันก็เหมือนกันอีก2ตัวนี้โอ้โหมันถีบ กูเหรอ ฮะนี่นะ มือเจอมอไซค์เข้าไปหน่อยโอ้เบรกไม่ทันครับ มา ต้องใช้บาล็อกครับมึงเจอ เนี่ยดูดิดูมันกวนไหม ดูมันทำกระทืบ ต่อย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 มึง ต่อยต่อยโอ้โหหลบได้มึง มา ยิง ต่อย แล้วเนี่ย ปล่อยลูกตามระเบิดปะ ออกไม่น่าเลย ต้องปล่อยครับ เมื่อกี้มันจะ ปล่อยลูกกระตามานะ มา ฮืบยับยับมึงหลบได้อีก มึงแขนขาดสิ มายับ มึง ขอแตกครับโอเค โอ้โหรอดได้ยังไง stage 17ครับโอ้โหผมนึกว่าจะไม่รอดตั้งแต่ stage 15อะไรเงี้ยนะ <laughs> แต่ดูทางแล้วก็น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ3 2 1ตัวไอ้เหี้ยนี่ วินหายตัวได้ฮะ wind walk ได้ ไม่ใช่ปัญหาแค่เล็งเท่านั้นเอง <laughs> เล็งมึงเท่านั้นเอง เล็งมึงเท่านั้นเองโอเค โอ้ได้มาต้องนาทีหนึ่งนะฮะ stage 18นะ โอเคนะครับ น้องมดน้อยฮะ กระทืบต่อย มาต่อยต่อย ต่อยต่อยต่อย โอ้โหกระเด็น ขนาดโดนมดต่อยนะฮะมันมี วันนี้มี April Fool's Day ไอตัวมดด้วยนี่หว่านะฮะที่มันเป็นมาเป็นตัวละครใหม่นะ โคตรฮา ไปไหนแล้ว มานี่ อะชูมา นี่แน่ โอเคเรียบร้อยครับ stage ที่19นะ ถัดไปครับ ต่อไปจะเป็นตัวอะไรฮะ โอ้โหทำไมมันโหลดนานจัง เหมือนจะเครื่องจะค้างหรือเปล่า เฮ้ยเครื่องค้างปะวะ เอาเฮ้ยโอ้โห มาเป็นยักษ์เลยโอ้โหผม อันนี้ยากว่ะ ไม่น่ารอดครับ ดูจากท่าทางแล้วสภาพ ผมนะ โอ้โหกระเด็นครับ มา โอ้โห โอเคมึงหลบได้ โอ้โหโอ้โหมา ต่อยต่อย ไม่น่าจะรอดผมเนี่ยมาต่อย ต่อยต่อยต่อยมาดีทุกทางครับมาดีตลอดโอ้โหกระเด็น มาต่อยต่อย ฟันฟันฟันโอ้โห มาฟันฟันฟัน เฮ้ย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 ไม่ดีแล้ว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  โอ้โหกระเด็นครับผมเลยต้องถอยห่างนะฮะ โอ้ผมติดไฟครับ โอเคหลบได้ เอาสิมึง เอาสิมึง มา โอ้โห มา มันจะมีแบบว่าเป็นเลดโอให้หรือเปล่านะครับที่เล่นอีกรอบหนึ่งนะไม่แน่ใจจะต้องรอดูกันก่อนนะครับ มาโอเค แต่กูจะจัดการมึงนี่แหละก่อนเลย นี่แน่ มามึง มาเลย มา มาต่อยต่อย มาเลย โอเค มาโอ้โหกระเด็นครับ โอ้โห โอ้โหตอนนี้โดนหลายช็อตมาก โอ้โหโดนหลายช็อตมาก ไปไหนละมึง ไปไหนละมึง โอ้โหหลบได้ โอ้โหกระเด็นครับโอ้ใช้ท่าไม่ตายทันไหมเนี่ย ตายซะไม่ต้องใช้หรอกมั้ง ไปไหนล่ะ เอาเฮ้ยชิบหายแล้วตายปะเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตายแน่เลย โอ้พลาดว่ะ ไม่น่าเข้าไปหามันเลยฮะ โอ้ตายไหมครับเนี่ย เสียบแทงเข้าไปมา โอ้ไม่น่าจะรอดครับจังหวะนี้ผมนะไม่ใช่มัน เข้ามาเลย โอ้โหมันระเบิดตัวเองฮะ โอ้โหก็พลาดไปครับ เสียดายนะครับผม โอเคก็ผมก็เป็นอีกหนึ่ง DLC ที่น่าสนใจแล้วก็ฟรีด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อเกม Devil May Cry 5 มาแล้วกันก็ฝากติดตามทาง YouTube Channel ของเราด้วยคุณ Subscribe ก็ดิ่งไว้ครับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ